คนที่จะรวยนะครับ มีอยู่ 3 ประเภทนะครับ 1. สม่ำเสมอ 2. มีแผนที่ชัดเจน 3. มีความอดทน หากคุณมี 3 ข้อนี้นะครับ คุณจะรวยได้อย่างแน่นอนนะครับ ทุกอาชีพนะครับรวยได้นะครับ ของผมนะครับ ตอนนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับ เป็นอาชีพเทรดเดอร์นะครับ 3 ข้อนี้นะครับ เป็นองค์ประกอบสำคัญของอาชีพเทรดเดอร์มากๆนะครับ ถ้าไม่มี 3 ข้อนี้นะครับ รวยไม่ได้แน่นอนนะครับ ใครที่กำลังทำอยู่และยังทำไม่ได้นะครับ ขอให้ฝึกฝนต่อไปนะครับ และขอให้ตั้งสติมากขึ้นนะครับ มีได้มีเสียเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่าเรานะครับจะต้องฝึกฝนให้มากกว่าคนอื่น เข้าใจมากกว่าคนอื่น เรียนมากกว่าคนอื่น แพ้มากกว่าคนอื่น แต่แพ้ด้วยที่เรามี limit นะครับ อาจจะไปเล่นเทรดน้อยๆก่อน เพื่อแพ้ 30 บาทเล่น100ตาไปเลย 30 บาทเล่น100ตาไปเลย 35 บาทเล่น100ตาไปเลย 3,500 บาทเนี่ยทำให้คุณมีประสบการณ์มากขึ้นเลยครับ ก็ <coughs> ผมก็อยากให้ทุกท่านนะที่เทรดเดอร์อยู่นะครับ ตั้งใจทำเพื่ออะไรทำเพื่อตัวเองทำเพื่อคนที่เรารัก และทำเพื่อครอบครัวทำเพื่ออะไร ไม่ต้องไปแข่งกับใครทำเพื่อตัวเราเองนี่แหละครับ ผมเชื่อนะครับว่าทุกคนทำได้ เพราะว่าอะไร เพราะผมก็เพิ่งเป็นเทรดเดอร์ภายในปี 2023 เหมือนกัน ผมยังทำได้เลย คุณก็ต้องทำได้เช่นกันครับ ฟังผมฟังคลิปนี้จบ แล้วมุ่งมั่นใน 3 ข้อนี้นะครับ แล้วคุณจะรวยทันที